มาครับผม สิพามากินย่างเนื้อล่องโค้งเด้อครับผม มื้อนี้มาเนี่ยครับผม ย่างหอมๆ เนี่ยครับผม มา อยากแซ่บก็ตามมาครับพี่น้อง ผมสิพาบอกสูตรหมักสำหรับแซ่บๆ นะครับนะ เนี่ยครับผม เฮาก็มาแล่เนื้อก่อนนะครับนะ โอ้ย เนี่ย ขอแก้คาวจักหน่อยเด้อ มื้อนี้ขอผสมใส่ไอ้เอ็มร้อยครับผม ใส่เข้าไปจักหน่อยนี่ พอหอมๆ ปากหอมคอ พอเว้าม่วนๆ นะครับนะ นี่ ใส่เข้าไปสูตรพริกไทยดำ พริกไทยขาวครับผม ใส่เข้าไป บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับ เอาง่ายๆ นะครับ เนี่ยครับ สูตรนี้แซ่บบ่ผิดหวังเลยครับ ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายนะครับนะ เนี่ยครับพี่น้องลองจัดเบิ่งนะครับ ใส่เข้าไป นี่รสดีหมูครับ ใส่เข้าไปครับจักหน่อยนะครับนะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ซอสหอยขาดบ่ได้ ต้องใส่ตั๊วครับผม มันสิแซ่บสินัวนะ ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ใส่เข้าไปบ่ผิดหวังเด้อ นี่ตัวทีเด็ดเฮานี่ บัดนี้เฮาคนๆ เข้ากันนะครับนะ ขยำเลยนะครับนะ พอเฮาคนเข้ากันแล้วก็หน้าตาประมาณนี้ครับ นี่รับรองแซ่บบ่ผิดหวังครับ เฮ็ดแกล้มเหล้าก็ดี เฮ็ดย่างขายก็ดีนะครับเด้อพี่น้อง ไปลองเบิ่งนะครับ นี่เอาขึ้นย่างเป็นจั่งใดล่ะครับพี่น้อง นี่เบิ่งครับ นี่ย่างเหลืองหอมๆ กินแกล้มเหล้านี่แซ่บบ่ผิดหวังเด้อครับ อันดับแรกเฮามาปรุงเฮ็ดแจ่วถ่าเด้อ บัดทีนี้ เอาซ้ำมันอันนี้ย่างถ่าซะก่อน เฮ็ดแจ่วถ่า ถ้าซกเด้อบัดทีนี้ รออย่างเดียวละบัดทีนี้พี่น้อง ผงชูรสคือเก่าล่ะครับ แจ่วบีขวดน้อย ใส่หมดขวดเลย กำลังพอดีครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ต้นหอมกระเทียม เอ้ย ต้นหอม ไอ้ใบโหระพาหยังหั่นเข้าไปหมดแล้วล่ะ โอ้ย ถอนมาก็ลิ้นพันกันคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ตามเคย เป็นจั่งใดล่ะ ปุ่นแหละครับพี่น้อง เอาแบบระดับกลางๆ ครับผม เอาแบบน้ำตกนะ เอาแบบว่าย่าง อย่าให้มันสุกแฮง สุกกำลังงามๆ นะครับ มันสิบ่หยาบ มันสิแซ่บพอดีครับ มันมีน้ำออกมาจักหน่อยนี่ครับ เนื้อ